และสดๆ ร้อนๆ ค่ะ เมื่อประมาณ9โมง9นาทีที่ผ่านมานะคะ หนุ่มณเดชน์ค่ะ ปล่อยเพลงแรกในชีวิตที่เขาทำเองกับมือร้องเอง ดูแลการผลิตเองนะคะ ชื่อเพลงว่า Orbit ออกมาแล้วไปฟังกันค่ะ
อยากอยู่ในวงโคจร ลอยไปด้วยกัน อยากให้เป็นการเดินทางระหว่างหัวใจ อยากอยู่ในวง
เป็นไงคะ เสียงโอเคไหมคะ
ค่ะคึกคักนะคะสนุกสนาน
ค่ะ MV น่ารักด้วยค่ะ
การ์ตูนก็เหมือนณเดชน์เลยคิ้วเหมือนเลย
ค่ะ ปล่อยออกมา 2 ชั่วโมงตอนนี้ยอดวิวทาง YouTube Channel ณเดชน์คุกิมิยะหลายพันแล้วนะคะณเดชน์บอกว่าตั้งใจจะแต่งเพลงนี้ขึ้นมาให้แฟน ๆ ได้ร้องตามด้วย มีนางเอก MV ด้วยนะเพลงนี้
เหรอคะ
เป็นเพลงที่ตั้งใจว่าอยากทำให้กับแฟนๆ หรือว่าคนที่แบบติดตามเราเนี่ยได้ยินเพลงที่เราคิดเราฝันเราอยากจะทำด้วยตัวของเราเองอีกสักครั้งหนึ่งหวังว่าเพลงนี้MV นี้น่าจะเป็นอะไรที่ให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนๆ ทุกคนด้วยแล้วกันครับเนื้อหาเป็นการเดินทางของ มนุษย์อวกาศที่เดินทางไปสำรวจดาวดวงหนึ่งนะฮะแล้วก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนะฮะจนไปถึงจุดมุ่งหมายที่สำคัญคือทุกครั้งที่แบบเรามีโอกาสได้ไปร้องเพลงตามงานหรือว่าได้ไปเจอแฟนคลับเงี้ยก็อยากให้เพลงนี้เป็นเพลงเหมือนกับสื่อกลางระหว่างผมกับแฟนคลับด้วย